วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม rov Free Fire พับ จี นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ใครที่อยากได้รหัส rov skin rare rune ครบพร้อมลุย rank ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีดีเลยโคตรจะเยอะติดต่อไปได้ที่เพจแอดมินเทพ จี ที เจ รับซื้อขายรหัส rov เครดิตดี รีวิวแน่น รับประกันหลังการขาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NJS Gamer อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคกันอีกเช่นเคยอีกแล้วนะ ช่วงนี้ก็ จะบอกว่ากระแส carano ค่อนข้างตกมากๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าทำไมนะ ผมก็ พยายามแบบว่า ลงคลิปให้มันแบบบ่อยขึ้นนะ แต่ว่ารู้สึกเหมือนยิ่งทำแม่งยิ่งช้านะครับ คือแบบ ไม่รู้ทำไมนะครับทุกคนตอนนี้คือรู้สึกแบบกระแส carano เรามันเริ่มแบบ drop นะ ผมลงคลิปอยู่นี้ก็ไม่ค่อยมีใครดูนะครับ คลิปเราสงสัยคอนเทนต์ผมคงไม่ค่อยดีนะ ถ้าใครมีคอนเทนต์อะไรแนะนำก็ ฝากกดลิเอ่อฝากคอมเมนต์ด้านล่างทีนะครับ หรือใครเข้ามาดูแล้วฝากกด subscribe กดติดตามให้ทีนะครับ ขอบคุณมากครับผม โอเคครับชิ้นนี้เราได้สมุดเขียวนะก็ เกมนี้ถ้าเอาดีๆ คือ ถ้าแบบเอาแบบสุดๆเลยนะ เราขายสองตัวนี้ใช่ปะ ใส่สมุดเขียวให้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แท้งแต่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างแบบ เสี่ยงแพ้เหมือนกัน วางตัวพลาดคือแตกเลยอะนั่นแหละ เนี่ย โอ้โหแพ้แน่เลยว่ะทุกคน แต่ก็อย่างว่าแหละมันอยู่ที่มันอยู่ที่การวางหมากว่ะ แตกแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ stack เงินผมยังยี่สิบเหมือนเดิม อันนี้คือข้อดีคือ stack เงินยี่สิบ แต่ข้อเสียคือ มันก็โดนเหมือนเดิมครับ อืมแบบนึงนะ ถ้าเราขึ้นเวลตอนนี้รอบต่อไปเงินเรามันจะไม่พอเว้ย ประมาณนี้แล้วกันครับ ให้มันมีช่องว่างนิดนึงนะ ไม่ไม่ไม่แปลกนะที่ผมจะแพ้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เขาลงสามตัว พร้อมว่ามีไฮยาเตะสมุดเขียวเหมือนกันนะ คือ ไฮยาสมุดเขียวเหมือนกัน มันก็ต้อง ผมก็ต้องโดนอ่ะ เพราะตัวผมมันน้อยกว่าด้วย แล้วเขามีตัวแท้งสองดาวนะครับ มันก็เลยยากนะตานี้นะครับ ก็ตอนนี้เหมือนจะเจออ่าซีแซดปีดานเหมือนตาโชคจะเล่นตัวนี้อยู่นะครับ ตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวจัดตาโชคสักหน่อยนะครับ อืมโอเค ประมาณนี้ เอาฟินิกวางไว้นี้ เพราะเวลาตัวมันมาฝั่งนี้มันจะเดินมาตีฟินิกก่อน ประมาณนี้นะครับผม ก็ชิวๆไปครับ โอเคฟอเรโนยืนหน้าถูกแล้วนะ เพราะว่ามันจะได้แบบโดนโดนตีก่อน มานาเด้งก่อนเนี่ย สังเกตดิ นะอ่า มานาเด้งก่อน มันก็จะแบบแทงเร็วขึ้นนิดนึง โอเค สวยครับ ชนะต่อเนื่องครับ สองครั้ง รอบแรกปล่อยมันนะ ไม่ต้องคิดมากครับ อ่ะ อันนี้ให้ฟอเรโนแทงสวยๆเหมือนเดิมครับ อันนี้ใครจะเตะขายเลย เราไม่เล่นอยู่แล้วนะ ฟอเรนเราจะส่องแล้วด้วยนะครับ เขียวบ้านแรกยังไม่สองขงเบ้งด้วยว่ะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอนี่เดี๋ยวเจอโจโฉอย่างผมเนี่ยตาเนี้ย ขงเบ้งต้องเจอโจโฉ นี่ไงนี่ไง มาชิ้นนี้ขอแบบชิ้นแบบเวอร์เวอร์วังๆหน่อยครับ โอเคเวอร์จริง เวอร์จัดเลยชิ้นเนี้ยเวอร์จนแบบอึ้งไปเลยอ่ะกระทาใบโอ้โห เขาเรียกว่าไม่อยู่ในหมวดหมู่สารระบบนะอย่างเงี้ย ผมบ้านนี้ก็สะท้อนเว้ยไม่แย่ว่ะเกมนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อืม อีกซี่เก็บไว้ก่อน อืมประมาณนี้ครับ อันนี้เอาให้มันแรงขึ้นนิดนึง โอเค ผมเก็บกิกซี่เพราะว่าเราได้กระทาใบเราอาจจะได้เล่นกิกซี่นะครับก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่วางตัวแบบนี้ไม่น่าแพ้แน่นอนอ่ะผมว่า อืม โอเคประมาณนี้แหละสวยละ อืมสวยเอาให้เอาเอาฟอเรนติโนฝั่งเขาขอได้ก่อนก็สบายครับ สวยครับ ใบ สวย โอ้โหไม่สวยแล้ว ไม่สวยแล้วครับโดนขงเบ้งอีกแล้ว คือผมว่าประเด็นที่เราไม่ไหวเนี่ยคือเราไม่มีสามนอร์แมนเว้ยมันเลยมันเลยแบบตีตัวเขาช้ากว่าขงเบ้งนะขงเบ้งตีตัวผมแป๊บเดียวแตกเลยนะครับ อืมทอยครับให้ฟอเรนโอเค ทีเนี้ยฟอเรนมีทอยแล้วอ่ะเราก็ขาดแค่ buff อ่า demigod มันจะได้เปิดแทงนะครับ อ่า โอเค อืม โอเคฟอเรนใส่ทอยอันเดียวพอละ อืม อืมประมาณนี้แล้วกัน ผมว่ากำลังดี ไม่น่าไม่น่าแพ้ใครนะครับน่าจะชนะต่อเนื่องสามครั้งนะเพราะว่าฟอเรนติโนใส่ทอยสองดาวผมว่ามันน่าจะจะไหลสบายอ่ะเกมเนี้ย อืมโอเคสวย โอเค โอเคสวยครับ โอเคสบายบือสะดือโบครับผม ขงเบ้งเลือดร้อยเลยว่ะเฮ้ย ขงเบ้งต้องเจอโจโฉว่ะทุกคนงานเนี้ย อืม ปึ๊บปึ๊บ ชึบ โดนไม่เจออะไรเลยครับ คือตอนแรกกะว่าจะโลหาตัวแบบเทพๆแต่ว่าสงสัยต้องลงแบบนี้แล้วล่ะสี่ fighter ไป เอาแบบสุดตีนสบีนโตนไปครับจังหวะนี้ เนี่ยนี่เล่นอะไรอะ มีโบเคนบ้านหนึ่งเห็นปะ เราจะทำยังไงให้บ้านนี้แม่งโดนเราอะโบเคนอะ เดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงครับ ก็เดี๋ยวเอาตัว ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะสวย โอเค โอเค โอเคสวยครับ โอเคชนะต่อเนื่องสองครั้งอีกทีหนึ่งครับ อีกทีเดียวรู้เรื่อง อะไรวะเนี่ย แป๊บนึงนะมีคนจะเล่น สาม ดี อ่ะผมนี่หว่าหลอนอะไรวะเนี่ย ชืบปึ๊บปึ๊บ อืม ปึ๊บ โอเคตอนนี้เรามีสี่บีดของเรามันเล่นย้อนไม่ได้อยู่แล้วครับ แต่เราต้องเอาฟอร์เรนอ่ะเนี่ยผมต้องเอาฟอร์เรนบ้านนี้ก่อนจะทำยังไงให้แม่งโดน เนี่ยแหละประเด็นสำคัญเลย โอเคยืนนิ่งๆครับนิ่งๆไว้ก่อน คิดว่าน่าจะสู้ได้หมดทุกบ้านนะตอนนี้นะครับ เฮ้ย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 ประมาทรอบนี้ไม่ได้นะเนี่ย ประมาทรอบนี้ไม่ได้เหมือนกันนะรอบเก้าซะด้วยนะ หือเกือบนะมันตายก่อนนะน่ะไม่งั้นเราโดนนะเนี่ย โอเคมีมาหลอดช่วยครับสี่ fighter ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย โอเคขงเบ้งโอเคขงเบ้งแข่งโป๊ครับทุกคน ขงเบ้งแข่งโป๊ครับเอาไงต่อดีวะเนี่ย อืม ชึบโอ้โหเทล เหมือนจะเป็นการหวานเจี๊ยบที่ดีที่สุดแล้วตอนเนี้ย เหมือนจะเป็นการหวานเจี๊ยบที่ดีมากครับตอนนี้ ชึบ ชึบโอเคประมาณนี้ไปก่อน โอ้เอาเรื่องอยู่ครับเอาเรื่องอยู่เกมนี้เกมนี้ผมผมว่าผมเอาเรื่องอยู่นะ ได้เทลแล้วอ่ะเฮ้ยบ้านแรกก็มีเทลกิกซี่ เอาแล้วครับศึกดวลเทลปะทะเทลครับงานนี้ แต่ผมต้องหากิกซี่ก่อนอ่ะผมเพิ่งขายมันไปไง แต่ผมมองแล้วนะว่ายังไงถ้าเกิดเทลแม่งไม่มีกิกซี่อ่ะผมเล่นสมุดเขียวไฮยาเตะแบบไปก่อนน่าจะโอกว่าเว้ยตอนเนี้ยเนี่ยโอ้โหของกิกซี่หมดเลยครับ ขึ้นเวลเลยเผื่อกิกซี่จะออก เปอร์เซ็นต์ออกยี่สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาคอสตูเลนเราขายไปแล้วนี่หว่าตัวนั้นอะ โอเค โอเคบีดก็บีดครับ ก็ ไม่ได้อยากจะเล่นอะไรขนาดนั้นนะครับแต่มันก็จำเป็นนิดนึงครับในการเล่นบีส เอ่อฟอร์เรนแล้วกันครับฟอร์เรนจะได้แบบแรงๆหน่อยอืม ไปไปกันต่อครับ ขึ้นบีดตั้งแต่กระดานนี้นะครับผมว่าน่าจะชิลอยู่ เอ่อ โอเค ประมาณนี้นะโอเค แบกสองตัวประมาณนี้ครับกำลังแบบ balance ซ้ายขวาตัวแบกซ้ายตัวแบกขวานะครับ ให้มันเลือดเท่าๆกันมันจะโอเคตอนนี้ อืม โอเค รอบนี้เหมือนจะแพ้นะครับสู้ฟอร์เรไอสู้ไอยอนสองดาวไม่ได้นะ โอเคครับไม่เป็นไรครับแพ้ตัวหนึ่ง ก็แพ้ต่อเนื่องสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ถ้าทำไปถ้าทำได้ก็ดีครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มแพ้ทางยอนแล้ว ลืมไปว่าบ้านอื่นเล่นยอนกันเยอะนะครับจริงๆเราเล่นนอร์แมนตอนนี้ก็ยังทันนะ ออฟละกันโอเค จริงๆเราเล่นนอร์แมนตอนนี้ยังทันนะเพราะว่ามีคนเล่นยอนนะแต่ว่ามันมียอนบ้านเดียวไงถ้าเราเจอบ้านอื่นอ่ะผมว่าเรากินกินขาดหมดเลยนะครับ เจอบ้านอื่นผมว่าเรากินขาดหมดจังหวะนี้ อืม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  โอบหมึก โอเคคำซ้ายขวาสวยงาม อืมประมาณนี้แล้วกัน อืมโอเคสวยงามครับ เทลสตันกลางมา สายเข้ากลางสวยเทลโอเค โอเคโอ้โหสวยจัดฟอร์เรนไปแล้วครับทุกคน โอเคสตันสวยอาหมวยชอบอย่างนี้ เรียบร้อยดิเรียบร้อยครับ หงเบ้งโดนผมแล้วครับผมโจโฉครับจังหวะนี้โดนโจโฉบุกเข้ากำแพงเมืองแล้วครับปึ๊บปึ๊บ ชึบ อันนี้ขายเหมือนเดิม คือมาลอดแม่งเป็นตัวที่เราจะต้องแบบ เอาออกไปอ่ะเวลาแม่งมียอนอ่ะเพราะเราสู้ไม่ได้ไง มียอนบ้านเดียวมียอนบ้านเดียวบ้านตาโชคเล่นอะไรอ่ะ นาคอส ได้บั๊กแล้วด้วยเหรอทำบั๊กโอ้โหทำบั๊กเร็วจัด ได้มาด้วยสุดว่ะมีทอยวะ มีทอยด้วยว่ะแต่โชคเอาจัดว่ะ น่าจะโอเคครับประมาณนี้วางตัวประมาณนี้แหละ อืมฟอร์เรน ยังไม่แทงดิอีกทีหนึ่งโอเคสวย อือหือสู้ไม่ได้เลยว่ะ อือหือ อือหือ คาเฟนี่แม่งกาดแรงจัดทุกคนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เชี่ยคาเฟนี่มีอะไรอ่ะทำไมมันแรงจังอ่ะ อุ้ยคาเฟนี่กดไปสองหมื่นกว่าครับทุกคน ขนาดผมเล่นบีนะเนี่ย โอ้ my god Look at that Look at that เป็นหนึ่งนะ โอ้โหตัดเลือดมงกุฎผมก็ว่าทำไมมันแรงยังวะ อืมบ้านอื่นได้ม้าหมดแล้ววะทุกคน บ้านอื่นเขาได้ม้าหมดแล้วครับเดี๋ยวรอบอ่ารอบรอบสิบห้าผมค่อยโลตัวแล้วกันครับเพราะว่ามียอนบ้านเดียวเดี๋ยวเราเอานาคอสไปเปิดรับน่าจะไหวอยู่ โอเค แพ้น่าจะแพ้น่าจะแพ้คิดว่าน่าจะแพ้สาดเข้ากลาง โอเคสวยแทงสองโอเค น่าจะแพ้ว่ะไม่น่าไม่น่าชนะเลยเกมเนี้ย น่าจะโดนเลยแหละ อืมดีแล้วครับได้ยอนตัวหนึ่ง ยอนมันตายพอดีนะอย่างนี้เราเสียเลือดแค่นิดเดียวครับ ปึ๊บปึ๊บจึ๊บจึ๊บชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม เนี่ยแหละวิชาต่อไปของเราครับทุกคน วิชากำแพงเมืองจีน อืมประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยโลต่อครับ จังหวะนี้เราต้องหานาคอสสองดาวก่อนเพราะว่าฝั่งอื่นเริ่มมีม้ามีเทอะไรกันแล้วนะหนึ่งดาวนะครับเขาอาจจะได้บัตรอัพดาวเกมนี้ถ้าเขาได้บัตรอัพดาวเราแย่ครับแค่นั้นเอง เราจะแย่ทันทีเลยถ้าเขาได้บัตรอัพดาวเราได้ของสองชิ้นนะ อุ้ยไกอาซับฟ้าเฮียโหดมาก โหดมากโหดมากโหดมากครับเทลเหลือเก้าเหรอ มีช้างสองบ้านเราต้องเน้นไปที่ damage นาคอสครับเทลไม่ค่อยเน้นไม่ต้องเน้นมากนะตอนนี้นะครับ แต่เทลมันสองแล้วเนาะมันก็จะไม่ให้เน้นมันก็จะไม่ให้ได้มันก็จะเม้มไม่ได้นะไปนะอย่างเงี้ย สองดาว คิกซี่สองดาวอ่ะหกบีดก่อนก็ได้ครับ จริงๆผมจะไม่เม้มแต่ว่ามันถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ต้องเม้มหรือเปล่าครับทุกคนว่าถูกไหม เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ต้องเม้มอ่ะมันทำอะไรไม่ได้ครับ ถ้าเราจะเล่นสี่บีด สี่บีดก็เล่นได้แหละแต่ว่ามันจะไหวหรือเปล่าล่ะสี่บีด ถูกป่ะ เออ ก็เดี๋ยวดูครับว่าไกอากับทอยจะทนจะทนอ่า จะทนพลังของลูเมียได้ขนาดไหนนะครับ คือผมมั่นใจว่าเทลผมอาจจะไม่ล้มอ่ะ เทลผมแม่งมีแบบมีไกอา มีทอยแล้วก็ buff หก beat อ่ะน่าจะซอยได้ยาวๆเลยครับ เดี๋ยวเรารีบขึ้นเก้าใช่ป่ะหานาคอสสองดาวเอาคิกซี่ออกเล่นเป็นเบต้านาคอสหก beat น่าจะน่าจะพอสู้บ้านที่แบบว่าเป็นบ้าน for sup ได้เยอะนะครับตอนนี้ตัดเลือด โอ้อีกอันหนึ่งก็โอเคก็นาคอสก็ได้เฉิดฉายอะเกมเนี้ย อืมฟินิกแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวผมรีบขึ้นเก้าก่อนตอนนี้ผมเสียเสียเปรียบเรื่องขึ้นเก้าว่ะ ต้องรีบขึ้นเก้าก่อนครับสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเนี่ยผมก็คือเลือดเหลือเจ็ดสิบแล้วก็ ค่อยๆขึ้นเวลเก้าไปทีละนิดทีละหน่อยน่าจะโอเคกว่า บ้านนี้มีทอยด้วยม้าสมุด full set อืม ทำไงก็ได้อะเราอย่าโดนอย่าชนฝั่งนู้นก็พอ โอเคโอ้โหไหววะ เฮ้ยม้าล้มเลยว่ะโดนกิกซี่ใบว่ะสูตรนี้ใช้ได้ว่ะทุกคน กิกซี่เปิดใบม้าม้าไม่ได้เปิดไอ้เหี้ยยังเอาครับทุกคน เนี่ยแหละพลังของ กิกซี่กระทาใบครับอือหือ โอ้ตาโชคมีอะไรวะเนี่ย อุ้ยยอนตาโชคแรงจัดครับ ขึ้นเวลยาวๆเลยผมไม่ต้องอะไรมากมายแล้วผมขึ้นเวลยาวๆเลยครับแผนนี้ แผนนี้อีกแล้วติดเล่นโป๊กเกอร์จริงๆครับผมเนี่ยขอโทษด้วยนะครับพูดผิดพูดถูกนะ เออเหนื่อยว่ะ พูดผิดพูดถูกจริงๆครับดอกนี้ อืม บ้านมีทอยเยอะเล่นเทลอาจจะไม่กูดระยะยาวครับแต่ถ้าเล่นนาคอสผมว่ากูดแน่นอน แต่ต้องหาตัดเลือดให้มันอันนึงอันนี้ประเด็นหลักสำคัญเลย สำคัญที่สุดเลยครับ โอเคนาคอสมาลำฝั่งนี้อันนี้ถ่ายเข้ากลางสวยจัด ทุกอย่างแม่ง perfect อะดูดิ นาคอสมาลำผมไม่เข้าอยู่แล้วเว้ยตอนเนี้ย ปรับ โอเคเหลือยอนตัวเดียวครับสวยครับ ไม่แตกก็เลี้ยงไม่โตอ่ะเรียบร้อยโอเค คือเราวางตัวแบบว่า professional จัดนะตอนนี้นะโอ้โหตาโชคไหวปะวะตาโชคแพ้ element ว่ะ ถ้าตาโชคแพ้เมนอย่างนี้เรา เราน่าจะมีวิธีการจัดการตาโชคนะเดี๋ยวต้องดูว่าตาโชคโดน damage ตัวไหนหนักๆหนึ่งนะบ้าน element บ้านไหนวะ เอาง่ายๆมาหลอดเล่นไม่ได้อะตอนเนี้ย ตาโชคแพ้ตัวไหนวะเดี๋ยวผมดูก่อน น่าจะโดนนาคอสลำแม่เปิดแล้วก็ไม่มีของกันก็เลยสู้ไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ที่ผมคาดการณ์นะ อ๋อเปต้าเป่า โอเคประมาณนี้เทศาสตร์เข้ากลางโอเคเฮ้ยเทศาสตร์ตรงนี้ เทศาสตร์ศาสตร์ตรงนี้โอเค สวย สวย สวยครับค่อยๆ stun ทีละนิดทีละหน่อย โอเค โอเค ชนะต่อเนื่องสี่ครั้งเอาแล้วครับกลับมาแบบฉูดฉาดครับเกมนี้ โชคเริ่มโหดแล้ววะดูดิได้เลย ย้อนสี่แสน damage ย้อนสี่เอ้ยสี่หมื่น damage ย้อนสี่หมื่น เรามีหมึกสองขึ้นหมึกก่อน โอเค อันนี้ออกก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวแม่งหุบเหิบหับอีก อืมตอนนี้ผมรู้สึกว่าเราอาจจะต้องเล่นเป็นนาคอสแล้วมั้งครับทุกคนเพราะว่า damage damage ของฝ่ายเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเขาเล่นเป็นพวก element พวกฟอร์ซับอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงโดนแค่บ้านตาโชคอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเราแบบ เราเล่นนะ อืม ถ้าจบรอบนี้เราขึ้นเก้าเลยแล้วเราเปลี่ยนเป็นนาคอสนาคอสเหลือสองตัวมันจะไม่เหมาะในการ roll อืมเอาไงดีวะทุกคนแป๊บนึงนะ หรือว่าเราแบบ ค่อยขึ้นเวลรอบต่อไปให้บ้านล่างแตกก่อนบ้านหนึ่งดีกว่าไหมเพราะว่าถ้าเขาแตกเขาจะได้เราจะได้นาคอสเพิ่มสามตัว โอกาสที่เราจะ roll เจอตัวมันก็จะมากขึ้นอีกนิดนึงครับ แต่ผมมั่นใจว่ารอบนี้เล่นทอยไม่ค่อยกูดแน่ๆครับ เพราะว่าต่อให้ของมานาเรามีเป็นร้อยชิ้นน่ะถ้าไม่มีตัดเลือดชิ้นหนึ่งอ่ะผมว่ามันก็ไม่มีความหมายนะ หนึ่งยากมากๆนะครับ โอเคครับตอนนี้ได้ของที่ต้องการแล้ว อืม ได้มาโอเค เนี่ยแหละที่เขาเรียกว่า full option ครับพี่น้อง คนไม่ต้องตกใจนะครับว่าผมกำลังทำอะไรนะ ผมจะเล่นม้าเซตอ่า เซตเซตดึกดำบรรพ์ให้ดู ทุกคนเข้าใจว่าม้าเซตดึกดำบรรพ์อะ ม้าเซตดึกดำบรรพ์ คือเอาเรื่องจัดนะม้าเซตเนี้ย เขาเรียกว่าม้าเซตดึกดำบรรพ์ครับ คือเป็นเซตที่แบบว่าอาจจะโดดไม่บ่อยแต่คือการตีแต่ละทีก็คือแบบรู้เรื่องอ่ะดูดิดูดินี่อ่ะเซตดึกดำบรรพ์เซตดึกดำบรรพ์เซตดึกดำบรรพ์คือเราเอาโอฟให้มันเพื่อให้เลือดมันเยอะถูกไหมแล้วเอาซับฟ้าให้มันเพื่อให้แบบเลือดเยอะแล้วโดนตีแล้วมันจะได้โดดแล้วก็ใส่ทอยการสถานะเผื่อโดน stun นะครับ ครบเครื่องเอาจริง บ้านนี้ก็โดนผมมาวะเฮ้ยโอ้โหบ้านนี้ไม่เอาผมยับเลย แสดงว่าเปต้าเขาเป่าม้าผมได้โอเค โอฟอีกอันหนึ่ง ออฟอีกอันหนึ่ง โอฟมาใจเยอะจัดครับเกมนี้คือคือแบบท่วมอ่ะมาโอฟมาใจคือท่วมตอนเนี้ย นาคอสเหลือหนึ่งตัวยังไม่อยากเล่นเลยนาคอสยังไม่ ผมยังไม่อยาก roll เลยเอาจริงปะได้เทนอีกเออแค่นี้แหละ เทลสามไม่ good late game เทลสามไม่กูดก็ขายเทลก่อน อืม เทลสามไม่กูดได้ไหมโอเค ประมาณนี้แหละ คิดว่าโอเคละ ม้าไปทางเทล โหเชี่ยแล้ว มาโดดสวย สตันสวยเออ เออเออเออต้องงี้ดิหมึก โอเคสวยครับแตกแล้วหนึ่งทีนี้แหละเราโลหะนาคอสได้ยาวๆเว้ย โอ้บ้านตาโชคแข็งจัด เอาละตอนนี้คือตึงแล้วครับบอกเลยว่าตึงตึงมือจัดๆแล้วนะ อืม รีแลกโอเค งงจัดเลยดีครับเกมนี้ คือแบบแม่งวางตัวจนไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงแล้วอะ โอ้ไม่เจอด้วยว่ะ ชิบหายแล้วดิครับอย่างเงี้ย ถ้าอยู่ในสถานการณ์นี้เราจะวางตัวยังไง อืม ประมาณนี้แล้วกันครับ ม้าผมโดนเป่าผมยังไม่ซีเรียสนะตอนนี้นะครับโอเคไม่โดนเป่าก็สวยครับเทนศาสตร์โอเคเข้ากลาง โอเคเทนศาสตร์อีกทีเรียบร้อยครับหมดปะหมดฝูงโอเคสวยดูดิม้าใส่แค่โอ๊บโอ๊บกับอ่าโอ๊บกับทอยก็เอาเรื่องแล้วนะดูดิ ปึ๊บ แตกแล้วเรียบร้อยยังไงก็ไม่รอดถ้ารอดก็กล้วยทอดสองถุงอะงานเนี้ย อืม โอ้ถ้ารอดก็เกินไปเอาจริง โอเคแตก โอ้แต่โชคแข็งจริงว่ะ แต่โชคแข็งจริงว่ะไม่ใช่เรื่องเล่นเลยเนี่ยคนนี้คือแบบ สมแล้วที่เป็นที่หนึ่ง สมแล้วจริงๆว่ะ ที่สุดของเทียนจินจริงๆคนนี้ โอเค ฉีเปิดตัน โอเคสวย ขอตันคืนได้ป่ะเออขอตันคืนได้ป่ะล่ะ ฉีเปิดโอ้โหเฮียสู้ไม่ได้ว่ะเฮียแล้ว เฮียแล้วเฮียแล้วฉีแรงมากครับทุกคน เอาแล้วสู้ตาโชคไม่ไหวครับ damage damage หลักๆของตาโชคคือฉีลิเลียยอนเราจะทำยังไงให้เราสามารถสู้ได้ครับตอนนี้คือเราอาจจะต้องเปลี่ยนจากเทลเป็นเทรนนะครับให้เทรนมันสาด true damage หนักๆนะ จังหวะนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปหาตอนอ่าเนี่ยแหละตอนรอบหลังๆเนี่ยแหละ โอเคครับประมาณนี้ ถือว่าตึงใช้ได้เลยเนี่ย ถือว่าตึงใช้ถือว่าถือว่าตึงใช้ได้เลยนะครับตอนนี้นะ ถือว่าเราแบบ ตึงแล้วอะตึงแล้วอะแต่โชคคือตึงแล้วอะ คือแกตึงแล้วครับตอนนี้ คือแกตึงแล้วครับตอนนี้เราจะแก้ทางแกยังไงอันนี้คือประเด็นสำคัญเลย แต่โชคเอ่อคือตอนนี้เล่นเบต้าไม่ได้เพราะว่าแกมี stun ถูกไหม แกมี stun อันนี้คือแบบทีเด็ดเลย stun แต่เราเจอไปแล้วต่อไปเราเจอบ้านอื่นแกมี stun เราเล่นเบต้าไม่ได้แล้วหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราเล่นเทล พอได้แต่ว่าต้องเล่นเทนอีกตัวหนึ่ง เล่นเทนอีกตัวหนึ่งต้องหาม้าสองก็เดี๋ยวจบรอบนี้เราโลให้ยับเลยครับแต่ถ้าได้บัตรอัพดาวเอ้ยแต่ถ้าได้แหวน ผมคิดว่าโอเคเกมนี้เราสบายถ้าได้แหวนเราลงเทนอีกตัวหนึ่งเล่นเบต้านาคอสเปิดลำทุกอย่างแม่ง perfect เล่นง่ายสบายสบายท้องครับ โอเคอย่างที่ผมต้องการพอดีเลย ก็นั่นแหละครับสบายท้องสบายท้องสบายบ้องเลยครับปึ๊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 บ เราได้แหวนอีกตัวหนึ่งบอกเลยว่างานนี้ ถ้าเราแพ้ก็ นั่นแหละก็ยอมแค่นั้นเองครับ ถ้ารอบนี้แพ้ก็ยอมซะ เพราะว่าเราคงจะไก่กาปลาอาราเล่จัดแล้วอะ ถ้าเราแพ้เราคงไก่กาอาราเล่จัดแล้วนะครับเกมนี้ บอกเลย เนี่ยเทนศาสตร์สวยๆอะโดนก็โดนน่ะโดนก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ อ่ะอ่ะขายเนี่ยอะ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะหาลิเลียนะครับและและเล่นลิเลียแทนนะครับนี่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 เอาดิถ้าผมโดนก็เหลือเชื่อเกมนี้เปต้าเหลือสี่ตัวหาสองดาวก่อนครับโอเคโดนตัดเลือดแล้ว ล้มยังไงก็ล้ม ยังไงก็ล้มจริงๆ แต่โชคแตกไปแล้วครับ ไม่ทนทน damage ของข่งเบ้งไม่ไหวนะครับต้องโจโฉอย่างผมเท่านั้นนะ โอ้คนนี้ก็เล่นเล่นโหดเหมือนกันนะนึงนะ มานา อ่าเม็ดเหรอ ทุกคนว่าไงวะถ้าเราหยิบเม็ดเราอนาคตเปิดลำได้ แป๊บหนึ่งผมดูก่อน นาคอสเปิดลำ ผมกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่าระหว่างนาคอสเปิดลำกับเอ่อ เงินไม่พอว่ะชิบหายแล้วครับ ก็ เปิดลำดีกว่าผมว่ามัน ช่วยได้เยอะกว่าหมึกอะ โอเคเป่าโดนม้าด้วยสวยครับน่าจะไหวนะ โอเคโอเค โอเคสวย เห็นศาสตร์โอเค ชิลครับเกมนี้ ชิวครับ ของเวอร์ตัวเวอร์ครับ หมดป้าอย่างเงี้ย หมดฝูง อันนี้บ้านนี้เจอบ้านนนท์ครับ โอเคครับ ผมชนะแล้วครับทุกคน บอกเลยว่าถ้าเกิดผมไม่ได้แหวน ผมอาจจะแย่ แต่ก็มันก็ไม่ได้แย่มาก ก็คือเอาเทลเอาเทลออกตัวหนึ่งแล้วก็เล่นเปต้านาคอสเทล damage หมื่นสี่แต่เราได้ damage เทนมาแทน เทนมันเก่งครับ มัน true damage แล้วมันแบบเอาเรื่องนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ